ครับ TikTok ก็ได้มีโปรแกรม มีการสร้างรายได้กับ TikTok แล้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหมือน ค่านายหน้าขายของขายสินค้าใน TikTok Shop นะครับ ผู้ที่เป็น Creator นะครับ TikToker นะครับก็สามารถที่จะ สามารถมีรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ขายได้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้นะครับแล้วแต่สินค้ามีรองเท้ามีกระเป๋า เสื้อผ้านะครับ หม้อกระทะต่างๆก็ได้นะครับมีหมดเลยนะครับเหมือนยกห้างสรรพสินค้ามาไว้ที่ TikTok TikTok Shop ของเรานะครับ ก็ ใครที่ อยากจะอุดหนุน TikToker หลายๆท่านนะครับเขาก็ ใช้ TikTok Shop ตรงนี้เขาก็จะได้ค่านายหน้า แต่ถ้าเป็น บางบางโปรแกรมเขาก็จะคิดเขาเรียกว่า Affiliate นะครับ ขายได้ก็ได้เปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับก็ สำหรับ การเข้าไปเลือกซื้อนะครับก็ เข้าไปคลิก แล้วก็ เหมือนซื้อออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับสามารถคุยกับร้านค้าได้ด้วยแชทคุยกับร้านค้าได้ด้วย นะครับเขาก็มีจัดส่งตามกระบวนการเลยแชทคุยกับร้านค้าโดยตรงได้เลยนะครับเพียงแต่ว่า เข้ามาใน หน้าโปรไฟล์นะครับของ TikToker ท่านนั้นนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับก็ ใครที่ชื่นชอบในหลายๆคลิปนะครับก็ อุดหนุนได้นะครับกับ โปรแกรมนี้นะครับ TikTok Shop นะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็ กดเลือกซื้อสินค้าได้เลยมี หลายอย่างมากๆเลยนะครับมีกระเป๋ามีรองเท้านะครับ มี หม้อกระทะเครื่องครัวอะไรเงี้ยก็มีครับมี หน้ากากอนามัยก็มีนะครับ ก็ รองเท้านี่เยอะอยู่นะมีหลายชนิดหลายยี่ห้อเลยนะครับแล้วก็ สร้างรายได้ให้นะครับ ก็ เป็นค่าคอมมิชชั่น นะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับก็กดติดตามนะครับกดหัวใจให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อุดหนุน TikTok Shop กับวาวพาเที่ยว TikTok ด้วยนะครับ บายบายแล้วเจอกันอย่าลืมกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ถ้าอุดหนุนถั่วหิมพานต์ตราวาวก็ได้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้า ใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณมากๆเลยมีหลายสินค้าเลยของถ้าเป็นของส่วนตัวก็ เป็นถั่วหิมพานต์ตราวาวนะครับเข้ามาในเพจก็ได้เพจถั่วหิมพานต์ตราวาวนะครับ แล้วก็ TikTok Shop นะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับยกเหมือนยกห้างสรรพสินค้าออนไลน์มาที่ วาวพาเที่ยว TikTok นะครับโอ้ขอบคุณมากๆบางคลิปเป็นแสนวิวนะครับ ขอบคุณมากเลย